เปลี่ยนโหมดเพราะว่ากล้องสวย
ตอนนี้เรากำลังจะไปลงเรือเพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะ Vinpearl ส่วนเรื่องตั๋วเราซื้อออนไลน์มาตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วราคาก็อยู่ที่พันต้นๆ กิจกรรมระหว่างที่เรากำลังรอเรือมารับก็คือตลกมาก เราพยายามเปิดขวดน้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีนอะทุกคน ทุกคนเคยใช้ปะมันเปิดยากมากอะเราพยายามเปิดให้แม่เราคือวนกัน สามสี่ คนเปิด เปิดไม่ออก
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, I come.
ใช้เวลาข้ามเรือไม่นานเราก็มาถึงที่เกาะ Vinpearl เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเช้ามากยังไม่มีคนเลย เราอยากจะนั่งกระเช้าข้ามทะเลเพื่อที่จะมาเกาะนี้มาก แต่ว่าวันที่เราไปเที่ยวอ่ะกระเช้าเขาปิดทำการ เพราะว่าเขาจะปิดปรับปรุง สวนสนุกก็คือกว้างใหญ่มาก มันดีกว่าที่คิดไว้ มันดีกว่าในรูป มันดีกว่าในคลิป มันแบบเหมือนเราเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วที่อยู่ท่ามกลางปราสาทเมืองยักษ์
เสื้อฟ้าคนนั้น ว่าจะไปดูสัตว์ก่อนนะ แล้วค่อยไปเล่นสวนน้ำแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแน่กับชีวิต อุ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้เป็นอันแรก
จะขี่แหละ
เราจะขี่ยีราฟ
นายอยากขี่สิงโต ดูหน้า
เออขี่สิงโตพี่จะขี่ยีราฟ
อุ้ยยีราฟมันสูงนะ
Free your right. Roly poly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you.
เครื่องเล่นเครื่องต่อไปที่เราจะเล่นก็คือน้องคนนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นเครื่องเล่นอะไร แต่จะบอกเลยว่าช่วงเช้าที่เราไปอ่ะมันยังไม่มีคนเหมือนสวนสนุกร้างมาก เวลาจะเล่นเครื่องเล่นอะไรมันก็เลยง่ายดายไม่ต้องต่อคิว ดูอย่างเครื่องเนี้ยเราเล่นกันสี่คน มีอยู่สี่คนเท่านั้น
ขึ้นมาถึงเจออันนี้เลย เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้เลย
น้ำเสียงเมื่อกี้ที่ดูมั่นใจมากว่าจะเล่นเครื่องเล่นชิ้นนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไง
อันนี้ก็คือว่าโหดมากโหดชิบหายโหดเวอร์หรือมันอาจจะไม่เวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าเรากลัว เพราะเรานั่งหน้าคนเดียวเว้ย แล้วมันเหวี่ยงแบบ เหวี่ยงจะตายเนี่ย
อย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนสวนสนุกร้างใช่ป่ะ เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปปื๊ดถึงชั้นนี้ เครื่องเล่นชิ้นนี้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงแบบหน้าบันไดเลื่อน แล้วมันจึ้งมาก คือมันน่าเล่น แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันคือเครื่องอะไร เราก็วิ่งเลยจ้ะ วิ่งด้วยความเร็วแสงเพื่อที่จะรีบไปเล่น ตอนที่เราไปเล่นอ่ะคนก็ยังไม่ได้เยอะอย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนสวนสนุกร้าง เราก็รีบขึ้นไปจับจองพื้นที่โดยที่ไม่ได้อ่านป้ายเลยว่าเขาเขียนว่าคนที่เป็นโรคหัวใจห้ามเล่นแล้วก็คนที่กลัวความสูงมากๆห้ามเล่นเพราะว่าอาจจะช็อกได้ แต่เราอ่ะไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะ ความสูงก็ไม่รู้ว่ากลัวหรือเปล่า แต่พอเล่นเครื่องนี้สภาพคือเป็นอย่างที่เห็นเลย เครื่องสำอางสภาพหัวทุกอย่างที่มีบนใบหน้าที่แต่งแต้มมาไม่เหลืออะไรเลย มีแต่เสียงกรี๊ดกับคำอุทานอย่างเดียว
เขาห้ามเอากล้องขึ้นนะอันเนี้ย เล่นไปแล้วหนักเอาเรื่อง บอกแล้วว่ามันเวียงข้างนอกอะ เออ เห็นไหมว่ามันน่ากลัว มันน่ากลัวมากอันเนี้ยมันเขียนไว้เลยว่าใครเป็นโรคหัวใจห้ามเล่น ใช่คนริมอ่ะเราเป็นคนริมอ่ะเราเป็นคนริมอ่ะแทบจะลงทะเลอยู่แล้วอ่ะ ต่อไปเราเล่นอันนี้นะแต่ขอลองดูก่อนว่า มันสูงประมาณไหนวะ คิดว่าได้อยู่ถ้าอันเมื่อกี้รอดแล้วก็คือได้อยู่
ชั่งใจอยู่นานว่าจะเล่นต่อดีไหม เพราะว่ามันยมมากแล้วสภาพมันแบบใจหายใจวิววิวอะ คิดว่าจะไปดูสัตว์แล้วอยากไปดูนกฟลามิโก้แล้ว แต่ก็แบบ เสียดายค่าตั๋วขอเล่นสักหน่อยละกันอะแนบรูปให้ดู พอเล่นเครื่องนี้เสร็จเราก็จบแล้ว เราจะไม่เล่นเครื่องเล่นแล้ว เพราะว่าเราเหนื่อยแล้วเราท้อแล้วเรายมมาก เราก็จะไปกันต่อที่วินวันเดอร์ เพราะว่าเราจะไปดูสัตว์ มันมีสัตว์เยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ต้องทำเวลาด้วย เพราะว่าที่นี่มันกว้างใหญ่มาก เรากลัวจะเดินไม่ครบ เราก็เลยจะต้องรีบไปสถานีอื่นต่อ ทะเลที่เราข้ามมาจากฝั่งนู้นคือสวยมาก มองสุดลูกหูลูกตาแล้วดูดิ ไอตัวปราสาทอันนี้มันใหญ่มากอะทุกคน มันใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่แบบบอกไม่ถูกเลย รู้สึกว่าเวียดนามทำถึงมากเรื่องเครื่องของเล่นอะไรต่างๆนานา แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ที่ญาจางนะ แต่ไม่ว่าแต่ละโซนแต่ละที่ของเวียดนามอะ มันจะมีจุดเด่นคือสวนสนุกตลอดเลย เมื่อกี้ตอนที่เราเดินผ่านมามีการแสดงของชนเผ่าด้วยนะ คนแบบมุงดูกันใหญ่เลย เป็นโชว์แบบใหญ่ตะการตามาก แต่ว่าเราจะดูนกเราก็เลยวิ่งมาดูฟลามิโก้
Alright. Lollipop, don't say bye. Just turn it up,
โอ้เขาไม่ได้ต้องซื้ออะไรให้เหมือนที่บ้านเรา หน้าไม่ไหวแล้วเมือกหมดละ
เดินต่อไปไม่นานก็มาเจอกับน้องจีราฟฝูงใหญ่ คือน้องยีราฟอ่ะเขากินใบโพธิ์อ่ะทุกคนที่กำลังเห็นอยู่นี่มันคือใบโพธิ์อ่ะ แล้วก็มีคนคอยดูแลด้วย น้องมีเยอะมากแล้วน้องดู friendly มากแบบสามารถจับได้ แต่ว่าน้ำลายน้องอ่ะยืดใส่หัวเราเลยอ่ะ
ยีราฟ มาแล้ว มันจะวิ่งออกมาข้างนอกบ้างไหมเนี่ย ว้าว
เป็นรูปหัวใจเลย
อุ้ยมันจะกัดกันหรือเปล่าอ่ะ
รักกัน
เจ้าป่า อุ้ยไอ้นี่มาแล้ว มือที่สาม มีคนเอาอาหารมาให้พอดีเลยนะ กินอาหารช่วงเช้า อุ้ยมีหงส์ด้วยเห็นไหม
นี่ก็น่าจะเป็นอาหารมื้อเช้าของน้องลิงพวกนี้ น้องเขาจะรู้มากเลย พอเขาเห็นพี่คนนี้ปุ๊บใช่ปะ เขาก็รีบวิ่งมารับของเลย พี่ก็โยนผลไม้ปุ่มปามปุ่มปามน้องก็รับจุ๊บจับจุ๊บจับ รับได้ทุกดอกบอกเลย
Little prince, when you walk, I feel like dancing. Well,
เดี๋ยวจะไปดูแรดต่อนะจ๊ะ ไปจ้า มันไม่รู้ว่ามันเป็นแรดขาวหรือเปล่า ดูดิ แรดชูแรดมีนอไหม เดินมาตกใจมาก คิดว่า เออ คิดว่าก้อนหิน เฮ้ย มันเหมือนหินมากเลยอะ ห้ามปีนเข้าไปนะ มันอาจจะ เออ อาจจะเป็นของปลอม อุ้ยตูดมันน่ารักว่ะ ตูดมันน่ารักมากเลยนะ มีอูฐด้วย โอ้ออกมาแน่นอน ตัวนั้นน่ารักจัง เหมือนหม้อแกงเลย หม้อแกง อุ้ยวิ่งมาแล้ว มันจะจิกหัวเรา เฮ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยมันทำไม มันทำไมตามกันไปไหนอ่ะ มันชวนเพื่อนมันไปไหนอ่ะ หรือมันจะกลัว
แพะสองตัวนี้คือโคตรคึกเหมือนเพิ่งตื่นแล้วแบบดีดอะอารมณ์ดีดแบบเด้งดึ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 งคือมันเดินตลอดเดินแบบตามคนวิ่งกันจริงๆมันมีสามตัวนะทุกคนมันวิ่งวนไปวนมาและเราก็โชคดีมากเพราะว่าตรงนั้นอะเขากำลังมีโชว์นกอยู่เราก็เลยรีบเข้าไปดูเลยสรุปว่าเราอะทันตั้งแต่เปิดโชว์เลยนกคือฉลาดมากเลยอะทุกคนคือจริงๆแล้วอะนกอะมันเป็นสัตว์ที่สมองน้อยใช่ปะการสอนการฝึกอะมันเป็นอะไรที่ยากมากแต่ว่าที่นี่เขาสามารถฝึกนกได้แล้วนกมันฉลาดจริงๆอะ
Này còn có một tên gọi khác đó chính là cò sói. Và bạn sấy này chúng được phân bố tại khu vực đó chính là Nam Bộ và Nam Trung Bộ. Với môi trường sống tự nhiên của bạn này đó chính là các khu vực ngập nước.
Vực đó chính là Nam Bộ và Nam Trung Bộ. Về môi trường sống tự nhiên của ạc này đó chính là các vực ngập nước ven biển đồng bằng sông Long. Vâng, và du khách quan sát trên bảng bảy bằng bình đó là từ năm bảy ki lô gam. Và có chiều cao cơ thể.
โอ้ฝนตกอ่ะ เออ มาตอนฝนตกมันก็จะเอือดเอือดหน่อย ฝนมันก็ลงเม็ดจุ่มหยิม มันเริ่มเย็นแหละ มันเริ่ม
คือตอนนี้เรากำลังจะตะเวนหาห้องแอร์อยู่แล้วแบบใกล้ๆอ่ะมันจะมีเหมือนโซนดอกไม้เมืองหนาวเว้ยเราก็รีบไปเลยเพราะว่ามันร้อนมากทุกคนมันเป็นแบบอากาศยมๆอ่ะอากาศแบบอึดอัดอึดอัดฝนแบบตกมาแบบหยิมหยิมร้อนมากเลยทุกคน
มีทัวร์อยู่สามคน อ่ากันก็คือฉันชอบ ดอกเยบิล่า โซนมันไม่ได้ใหญ่นะ มันเป็นแค่แบบกระจุ่มกระจิ๋มพอประทังชีวิตให้มันหายร้อน นี่สวยอ่ะ ไปเดินอยู่ในนี้สักแป๊บนึงเพราะว่า เพราะว่าร้อนมาก ที่มันร้อนขนาดนี้วะ ดอกไม้ก็สวยแต่ก็เหมือนแบบไม่ใช่ของจริงเท่าไหร่แต่มันคือของจริงนะ น่ารักนะ ดอกไม้ของจริงเด้อ ถ้าใคร ที่มาตอนเช้าๆอ่ะแนะนำให้มาตรงนี้ก่อนมาโซนตรงเย็นๆใครอยากมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปหรือทำอะไรที่มันแบบต้องใช้หน้าตาใช้สภาพผมอ่ะ มาพวกนี้ก่อนเลยเพราะว่าถ้าไปเล่นของเล่นก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบไม่ไหวแล้ว มันจะยมเนาะ ถึงโซนร้อนแล้ว เข้าไปก็จะมีเบาบัก แต่มันเป็นกลิ่นสีแรงมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าเขามีการซ่อมอะไรหรือเปล่า และเสียงมันจะอื้อๆอย่างนี้ ต้นใหญ่มากเลยอันนี้มีดอกด้วย โอลิฟ
โอ้โหตื่นเต้นจริง
ตกเห็นไหมเห็นไหมสะเก็ดเม็ดฝนอะ มาอยู่ที่ Winter Underwater World มาที่นี่ก็เพราะว่ามันคงเย็น คิดไปเองอีกแล้วว่ามันต้องเย็นแน่ๆปะ อยู่ในโลกใต้น้ำแล้วมันร้อนมากเลยอ่ะวันเนี้ย
เข้ามาถึงตู้แรกก็เป็นน้องเฮ่เลย ทุกคนคิดว่าน้องเป็นเฮ่ปะ คือตอนนี้เราหาป้ายไม่เจอนะ แต่เราจำหน้าน้องได้ น้องหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้มีแต่น้องเฮ่เท่านั้นที่แบบหน้าแหลมเหมือนโบท็อกซ์แต่น้องอวบอั่นมาก น้องเป็นเฮ่ที่แบบผิวพรรณดี ตัวอวบอ้วน หน้าแหลมเปียบ ตู้ต่อไปก็จะเป็นพวกโซนน้องปลาต่างๆ แล้วแต่เรารู้สึกว่าแบบน้ำเขาไม่ค่อยใสเลยอะ แล้วข้างในก็จะดูแบบอึมครึมดูเหมือนหายใจลำบากคิดไปเองอะเหมือนแบบอยู่ในโลกใต้น้ำแล้วหายใจไม่ได้อะไรแบบนี้ โซนเครื่องเล่นแล้วก็สวนน้ำอะที่นี่ทำแบบได้ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าพวกเรื่องของตู้ปลาสัตว์น้ำหรือว่าพันไม้อะไรต่างๆอะเรายังรู้สึกว่ามันยังแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะถ้าใครอยากมาดูปลาก็ไม่แนะนำนะ แต่มันเย็นไงคือมาเอาแอร์ไม่ได้รักสัตว์ไม่ได้รักปลาอะไรหรอกคือมันร้อน แล้วที่เวียดนามนะอุณหภูมิแอร์มันร้อนมากเลยอะทุกคน มันเป็นการเปิดแอร์เหมือนแบบประหยัดเกินแบบนั้นอะคือมันเหมือนเปิด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศา มันเป็นแอร์ที่ไม่ได้เย็นฉ่ำแบบไม่ได้แบบสถานสว่างอะนึกออกปะมันเป็นแอร์ที่แบบ เรื่อยๆเอื่อยๆอืมรู้นะว่าเปิดแอร์แต่ทำไมมันไม่เย็นเลยอะไรแบบเนี้ยเป็นตั้งแต่ที่พักแล้ว แล้วก็ไปทุกที่ที่มีแอร์มันจะเป็นแอร์แบบแอร์จางๆ ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่ะเขาก็จะแบ่งเป็นสองชั้นนะ ชั้นข้างบนก็คือที่เห็นไปเมื่อตะกี้นี้ ส่วนอันนี้ที่เราจะพาลงมาจะเป็นชั้นล่างจะเป็นอุโมงค์ปลา เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างล่างเป็นยังไงกัน และสถานที่แห่งนี้เหมือนประเทศไทยมาก เพราะว่ามีแต่คนไทยคือพูดจากันแบบคนไทยอ่ะ ไทยจ๋าสามารถเดินไปทักได้เลยว่า เฮ้ยแกสวัสดีนะ อะไรแบบนั้น เพราะว่าคนไทยคงหนีร้อนนะ นึกออกปะ แล้วก็ช่วงที่เราไปเที่ยวอ่ะ คนไทยเยอะมาก
อยู่ในอุโมงค์แล้ว ต้องเดินถอยหลัง โอ้ยตัวนี้เท่อะ งับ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  จิ้มตูด มันจะมีเสียงแบบกูกับกูกังก้องก้องอะไรนะ เมื่อกี้ก็เจอคนไทย ช่วงนี้คนไทยก็เที่ยวที่เวียดนามเยอะมาก เฮ้ยน้อง
พุ่งตัวจากใต้น้ำขึ้นมาบนฟ้า เพราะว่าเราจะไปเล่นสกายวอล์ก บอกเลยว่าสนุกมาก และเราอะนั่งคนเดียวนะทุกคน มันจะมีจุดถ่ายรูปให้สองจุด จุดแรกเราโพสท่าทัน แต่ว่าจุดที่สองเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเขาหยุดทำไม เราก็เลยไม่ได้โพสท่า คิ้วก็เลยแบบหงิกงอมาก ภาพที่ได้ออกมาก็เลยแบบ หน้ายมอีกแล้ว แต่เราก็เลือกซื้อภาพที่เราหน้าแบบยมยมหน้าหงิกหงิกมานะ แบบรู้สึกมันธรรมชาติดี ระหว่างรอขึ้นสกายวอล์กไม่รู้ใครตดโคตรเหม็น คือแบบอุกอักอุกอักแบบจะอ้วกอยู่แล้วขมคอมาก แล้วคนน่ะต่อแถวรอเล่นกันเยอะมาก นี่รอสกายวอล์กประมาณครึ่งชั่วโมงอะให้เกินครึ่งชั่วโมงอะเกือบชั่วโมงอะกว่าจะได้ขึ้นเล่น แล้วตอนที่เล่นอะก็เห็นแบบเครื่องอะไรไม่รู้สไลด์ลงมาปุ๊บ แล้วก็คิดว่าเครื่องเล่นนี้มันน่ากลัวจังเลยนะ เขาเล่นอะไรกัน สรุปว่าเครื่องเล่นนั้นก็คือเครื่องที่ฉันกำลังเล่น แล้วพอมันปล่อยตัวปรื๊ดก็คือฉันกลายเป็นแบบคนนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีมันสนุกมากอันเนี้ย จบไปแล้วสำหรับทริปสวนสนุก Vinpearl ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดใจให้ด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็กดไลค์กดใจด้วย บาย